สสจ.กาญจนบุรีแนะประชาชนป้องกันภัยสุขภาพจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ร่วมรณรงค์ลดฝุ่นลดการเผาในที่โล่ง เพื่อสุขภาวะที่ดี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีมีความห่วงใยในสุขภาพของประชาชนจากภัยสุขภาพ ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน ขอความร่วมมือประชาชนและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และร่วมรณรงค์ลดฝุ่นด้วยการทำความสะอาดบ้านบ่อยๆ เพื่อลดการสะสมของฝุ่นภายในบ้าน ลดการเผาในที่โล่งเพื่อสุขภาวะที่ดีนายแพทย์ธีรพจน์ฟักน้อย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้ นายรังสีมันต์ทองสวัสดิ์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานการอบรมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายการสื่อสารสุขภาพจังหวัดกาญจนบุรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนสื่อสารประชาสัมพันธ์เชิงรุก สร้างความรอบรู้ในการเฝ้าระวังภัยสุขภาพจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ของจังหวัดกาญจนบุรี มีแนวโน้มสูงเกินค่ามาตรฐานในช่วงปลายปี ตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงเมษายนของทุกปี สาเหตุนอกจากสภาพอากาศที่ไม่สามารถควบคุมได้แล้ว ยังเกิดจากการเผาไร่อ้อย ไฟไหม้ป่า การจุดเผาในที่โล่งแจ้ง การใช้ยานพาหนะเครื่องยนต์ที่ไม่ผ่านมาตรฐานโดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลเป็นหลักในการคมนาคมขนส่งมวลชน โรงงานอุตสาหกรรมโรงงานน้ำตาลขาดความร่วมมือจากเกษตรกรชาวไร่อ้อย ในบางพื้นที่ยังคงมีการเผาไร่อ้อยในหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตเข้าสู่โรงงานน้ำตาล ขณะนี้สถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น และเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน โดยในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีขณะนี้ สถานการณ์อยู่ในระดับปานกลางจนถึงระดับที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพเนื่องจาก พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอน ซึ่งขนาดที่เล็กมากนี้จะสามารถหลุดรอดการกรองของขนจมูก ผ่านเข้าสู่ทางเดินหายใจเข้าไปยังลม และแทรกซึมผ่านเข้าไปยังหลอดเลือดฝอย และเข้าสู่กระแสเลือดได้ทำให้เกิดโรคในหลายระบบ ผลกระทบต่อสุขภาพของ พี เอ็ม สองจุดห้า ระบบทางเดินหายใจ อักเสบ หายใจลำบาก แสบ จมูก ไอ มีเสมหะ แน่นหน้าอก ถุงลมแฟบ สมรรถภาพปอดลดลง แพ้และหืดกำเริบ สอง ระบบหัวใจและหลอดเลือด อาจเกิดโรคหัวใจขาดเลือด โรคอัมพาตจากหลอดเลือดสมอง สาม ระบบตา ระคายเคืองตา ตาอักเสบ ห้า ระบบผิวหนัง คันตามตัวมีผื่น ผู้ป่วยกลุ่มโรคที่ต้องเฝ้าระวังผลกระทบต่อสุขภาพ จากฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ใน สี่ กลุ่มโรค พบกลุ่มโรคทางเดินหายใจมากที่สุดจำนวน เก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบหก ราย รองลงมาเป็นกลุ่มโรคผิวหนังอักเสบจำนวน สี่ห มื่นหกพันสามร้อย ราย กลุ่มโรคตาอักเสบ จำนวน สามหมื่นห้าพันห้าร้อย ราย และกลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือดจำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ รายตามลำดับ โดยพบกลุ่มโรคทางเดินหายใจมากที่สุดในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว จึงขอแนะนำการปฏิบัติตัวของประชาชนในการป้องกันตนเองจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเช่นเด็ก หญิงตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคปอดเรื้อรัง ผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือด ใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นเมื่อออกจากบ้าน หากไม่มีให้สวมหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธีคือ คลุมจมูกลงมาถึงใต้คางและต้องแนบสนิทกับใบหน้าให้ทำความสะอาดบ้านบ่อยๆ เพื่อลดการสะสมของฝุ่นภายในบ้าน และงดทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เช่น การเผาขยะ การเผาหญ้า การจอดรถติดเครื่องยนต์ไว้เป็นระยะนาน หมั่นตรวจเช็คสภาพรถยนต์ให้อยู่ในสภาพปกติ ไม่ก่อควันดำ ทั้งนี้ขอให้ประชาชนสังเกตตนเอง หากพบว่ามีอาการผิดปกติของร่างกายเช่น อาการไอเรื้อรังแน่นหน้าอก ระคายเคืองตา คัดจมูก หายใจไม่สะดวก ผิวหนังเป็นตุ่ม หรือผื่นนูนแดงควรปรึกษาแพทย์ทันที และที่สำคัญควรติดตามข้อมูลข่าวสารด้านมลพิษทางอากาศเป็นประจำเพื่อป้องกันฝุ่นละอองและความปลอดภัยต่อสุขภาพด้วย
ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยในช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่แล้วก็เข้าสู่ ในช่วงอากาศที่เย็นลงเข้าต้นปีนะครับเป็นเริ่มฤดูหนาวอยู่แล้วเราก็อยากจะฝาก เตือนถึงพี่น้องประชาชนในเรื่องการดูแลสุขภาพ ในโรคที่มันมากับฤดูหนาวนะครับหกโรค กับหนึ่งภัยสุขภาพนะครับก็โรคทาง อ่า ทาง ระบบหายใจนะครับโรคทางเดินอาหารนะครับ แล้วก็โรคติดต่อนำโดยแมลงนะครับนอกจากนั้นยังมีภัยสุขภาพก็คือภัยหนาวเนี่ยก็อยากจะ เตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับให้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง กินอาหารนะครับพักผ่อนให้เพียงพอหลีกเลี่ยงการไปที่แออัด หมั่นล้างมือนะครับ สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างนะครับซึ่งเป็นคาถาป้องกันโรคกินร้อนสุกสะอาดและป้องกันโรคทางเดินอาหารนอกจากนั้นนะครับภัยหนาวเนี่ยก็ดูแลร่างกายให้ อบอุ่นอยู่เสมอนะครับซึ่งโรคนี้เป็นเป็นความห่วงใยทั้ง อ่าของรัฐบาลอยู่แล้วนะครับว่าในเรื่องสุขภาพในอากาศที่เย็นลงนะไม่อยากให้ประชาชนนะที่เราสามารถป้องกันได้ดูแลได้เนี่ยโดยไม่มีผ้าหรือผ้าห่มหรืออะไรต่างๆเนี่ยดูแลร่างกายให้อบอุ่นโดยที่ขาดความรู้แล้วก็เรื่องลด งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับซึ่งเป็นปัจจัยเสริมที่จะทำให้ เสียชีวิตได้ง่ายในภาวะอากาศเย็นจัดๆนะครับเย็นลงนะครับนอกจากนั้นในเรื่องในช่วงฤดูหนาวเนี่ยมันก็มากับภัยอีกอย่างหนึ่งคือฝุ่น นะครับฝุ่นละอองนะครับฝุ่นหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับซึ่งช่วงนี้เข้า สู่ในช่วงที่เริ่มมีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เริ่มอยู่มีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะครับก็อยาก ให้พี่น้องประชาชนนะครับ ลดการเผานะครับ ลดการสร้างฝุ่นนะครับ และลดงดเลี่ยงในการออกไปในที่แจ้งนะครับ ถ้าหากมีการประกาศเตือนหรือ พี เอ็ม ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ งดลดเลี่ยงนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางทั้งหลายเด็ก สตรีมีครรภ์ผู้สูงวัยนะครับ ส่วนประชาชนปกติก็ ก็งดลด แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันก็อย่าลืมนะครับ เวลาออกนอกบ้าน หน้ากาก นะครับ อนามัยหรือ เอ็น เก้าห้า นะครับ ก็ต้องติดตัวไปในสถานการณ์ที่ท่านสัมผัสได้ด้วย การมองเห็นว่ามีฝุ่น หมอกละอองที่หนาแน่นนะครับ ก็เลี่ยงนะครับ ก็ต้องให้รักษาสุขภาพ ให้แข็งแรงเสมอนะครับ ได้รับไวรัสก็ต้อง ดูแลเรื่อง อ่าการเข้าไปตรวจนะครับ เข้าไปตรวจ ถ้าท่านมีปัญหาท่านอย่ามโนหรือว่าอย่าไป อยากให้เข้าไปพบแพทย์ไปปรึกษาบุคลากรทางด้านสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ในเรื่อง โรคที่มันมาในฤดูหนาวเนี่ยโรคไวรัสมันก็จะเยอะโดยปกติด้วยที่ว่าบรรยากาศที่มันเหมาะสมในการขยายตัวของไวรัสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไวรัสที่ทางเดินอาหาร ไวรัสที่มากับอากาศต่างๆเนี่ยก็ขอให้ป้องกันพ่อแม่สอดส่องดูแลหากมีอาการไข้สูงหรือมีอาการถ่ายอะไรผิดปกติเนี่ยต้องรีบรีบมาพบแพทย์นะครับ การอบรมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายการสื่อสารสุขภาพ ซึ่ง เป็นสิ่งที่ดีที่นำเอาจุดเด่นของท่านสื่อสารมวลชนทุกแขนงเนี่ยนะครับนำสื่อ นะครับไปให้ประชาชนนะครับ ในเรื่องที่เราได้ได้จัดประชุมในวันนี้นะครับ ก็คงจะเป็นสิ่งที่ดีที่ประชาชนได้รับรู้ เพราะปัจจุบันเนี่ยมันมีข่าวแล้วเฟคนิวเยอะนะครับ เราก็ต้องเหมือนต้องชัวร์ช่วยคัดกรอง ถ้าเป็นสื่อสารที่ไปออกจาก องค์กรทุกท่านที่มีต้นสังกัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่ว่าเชื่อถือได้ประชาชนก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น ก็จะ หากการนำความรับรู้ด้านสุขภาพสถานการณ์กับความรู้เข้าไปพร้อมกันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสุขภาพได้ดีขึ้น